สวัสดีครับ สวัสดีครับ จากณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับ วันนี้นะครับมีรถสวยๆหนึ่งคันนะครับ เป็นยันม่าร์นะครับ EF 393T นะครับ ตัวนี้นะครับสเปคคือยางใหม่ทั้ง 4 เส้นนะครับ ชุดใบดันนะครับได้ใหม่นะครับอุปกรณ์ก็จะได้ใบดันใหม่นะครับ พร้อมกับหางพวนที่ติดกับตัวรถนะครับ เป็นหางพวนมือสองนะครับ ก็ราคาจะอยู่ที่ 285,000 บาทนะครับ ส่วนถ้าลูกค้าเพื่อนๆ FC ท่านใดที่อยากได้เป็นหางพวนใหม่นะครับ เพราะชุดใบดันใหม่แล้วนะครับ อยากได้เป็นหางพวนใหม่นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา 299,000 บาทนะครับ รถสวยๆเลยครับ ตัวนี้สภาพถือว่าพร้อมใช้งานนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ 091 นะครับ 861-1191 นะครับ รถคันนี้เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ดูนะครับ พวกลูกหมากลูกปืนล้อซีลนะครับ เราเก็บจุดรั่วซึมให้แล้วเรียบร้อย ดู four wheel ครับ นะครับ four wheel ใช้งานได้ปกตินะครับ รุ่นนี้เป็น2เพลา four wheel นะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ shuttle นะครับนี่เกียร์เดินหน้าถอยหลังเข้าข้างพวงมาลัยอย่างนี้นะครับ ระบบไฟต่างๆนะครับ เราเช็คให้พร้อมใช้เรียบร้อย รถคันนี้นะครับ ไม่ต้องรอนะครับ พร้อมส่งได้เลยนะครับ พร้อมส่งได้เลยไม่ต้องรอนะครับ ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับ 0918611191 ครับท่อซิ่งใส่ให้ครบนะครับ แล้วก็หน้ากากก็ใส่ให้ครบแล้วนะครับมาดูสภาพนะครับ เครื่องยนต์ เครื่องเดิมๆ mark เดิมๆ QC เดิมๆทุกจุดนะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะครับ นี่ห้องคลัตช์ไม่เคยตัดครับ รถเช็คสภาพให้เรียบร้อยนะครับดูเครื่องยนต์ครับชัดเจนนะครับ เวลารีวิวนะครับ ถึงไม่ได้เอาไปลงดันลงไถนะครับ แต่ว่ารถเราการันตีเช็คสภาพให้แล้วเรียบร้อยนะครับคันนี้นัดประกันเครื่องยนต์ให้ 6 เดือนหลังการขายนะครับ จบในราคาที่ 285,000 นะครับ ส่วนถ้าเอาหางใหม่นะครับ ราคาก็จะเพิ่มไปอีกนิดหน่อยนะครับ ก็จะอยู่ที่ 299,000 ราคาไม่ถึง 300,000 นะครับ ส่วนใครที่อยากได้โรตารี่พร้อมนะครับ ก็สามารถทักทายติดต่อสอบถามมาได้เลยนะครับณัฐแทรกเตอร์ครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับ เบอร์โทร 091-861-1191 นะครับ อีกหนึ่งเบอร์โทรที่ 063-3130-447 ยันม่าร์นะครับ EF 393T ตัวนี้เป็นรถจดทะเบียนปี 62 นะครับ ยางใหม่ 4 เส้น ของเหลวใหม่ทั้งระบบครับ ชุดใบดันใหม่นะครับ พร้อมหางพวนมือ 2 ติดกับตัวรถนะครับ สนใจทักทายสอบถามมาได้นะครับ ขอบคุณครับผม